ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับวิชาของเล่นฟิสิกส์นะครับ โดยของเล่นที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ตั้งชื่อว่าเขาวงกตไฟฟ้ามหัศจรรย์นะครับ จัดทำโดยนะครับกระผมนายอดิศักดิ์ เพชรขวัญ รหัสนักศึกษา 632111403 นะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาฟิสิกส์ หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วัตถุประสงค์นะครับ 1 เพื่อให้เกิดความร่วมมือร่วมกันในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ 2 เพื่อฝึกสมาธิให้กับผู้ที่มาทดลองเล่นนะครับ 3 เพื่อให้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์นะครับ ชิ้นแรกนะครับก็คือไม้กระดานอัดกว้าง 21 เซนติเมตร ยาว 29.5 เซนติเมตรนะครับ อุปกรณ์นะครับ ก็มีขดลวดยาว 40 นิ้ว ฐาน 9 โวลต์ น็อตและสกรูขนาด 2.5 นิ้ว แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ลำโพง อุปกรณ์เสริมประกอบด้วยสว่าน เทป สายไฟ คัตเตอร์ ต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับวิธีการทำกันดีกว่านะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือวัดกระดานไม้อัดจากด้านข้างเข้ามาข้างละ 3 เซน และนำปากกาเมจิกมาทำเครื่องหมาย ไว้สำหรับเพื่อเจาะใส่น็อตสกรูแล้วก็สวิตช์นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ก็คือนำสว่านมาเจาะรูบริเวณที่ทำเครื่องหมายไว้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมากนะครับ ควรระวังอันตรายจากสว่านนะครับ หรือผู้ที่ชำนาญในการสามารถเจาะได้นะครับ ขั้นตอนที่ 3 นำน็อตที่เตรียมไว้มาขันใส่ในรูที่เจาะไว้เพื่อทำเป็นฐานนะครับ ก็จะได้ดังรูปนะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 นะครับนำสวิตช์ปิดเปิดนะครับ มาบริเวณที่เจาะรูบนไม้กระดานอัดนะครับ ก็จะได้หน้าตา อย่างนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือทำการต่อสายไฟ ขั้นตอนที่ 5 นำลำโพงมาติดตั้งบนกระดานไม้อัด สามารถติดตั้งใต้กระดานก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสวยงาม หลังจากนั้นก็นำสายไฟมาต่อให้เรียบร้อยนะครับ ไปนะครับขั้นตอนที่ 6 นำขดลวดที่เตรียมไว้มาดัดเป็นรูปร่างต่างๆตามความต้องการ แล้วนำเทปสีมาพันปลายของขดลวดทั้งสองด้าน จากนั้นนำขดลวดที่ดัดเรียบร้อยแล้วใส่ลงรูตรงกลางบนกระดานไม้อัด ขั้นตอนนี้นะครับทำไมถึงใช้เทปนะครับ เพราะว่า ไม่ให้ไม้เล่นนะครับไปสัมผัสกับลวดโดยตรง ไม่นั้นจะเกิดกระแส ไฟฟ้าแล้วก็จะเกิดเสียงได้นะครับ ขั้นตอนที่ 7 นำถ่านขนาด 9 โวลต์มาติดตั้งกลับหลัง ไม้กระดานอัด จากนั้น ทำการต่อวงจรนะครับ ก็จะได้รูปดังซ้ายมือครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 8 นะครับทำการดัดไม้เล่นนะครับ ให้เป็นหัววงกลมเล็กๆ ไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปนะครับ หลังจากนั้นทำการสอดไว้ ใต้ขดลวดที่ดัดไว้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แล้วต่อวงจรไฟฟ้าเชื่อมกับด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เกี่ยวกับวงจรไฟฟ้านะครับ ก็คือแหล่งจ่ายก็คือ 9 โวลต์ส่งไปยัง S1 ก็คือสวิตช์ปิดเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็จะส่งไปที่ไม้เล่นนะครับ แล้วก็ ส่งมายังลำโพงนะครับ แล้วก็กลับมาแหล่งจ่ายเพื่อจะเกิดเสียงนะครับ เมื่อไม้เล่นไปสัมผัส ประโยชน์นะครับ ก็ผู้ทำก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้สร้างงานที่มีคุณภาพ สร้างความแปลกใหม่ในการเล่นของเล่น ได้ฝึกปฏิบัติเรียนรู้เรื่องการต่อวงจรไฟฟ้า ประโยชน์ผู้เล่นฝึกสมาธิความเพลิดเพลินเรียนรู้การต่อวงจรไฟฟ้านะครับ วิธีการเล่น 1 เปิดสวิตช์ ใช้มือถือ ด้ามไม้เล่นเลื่อนไปตามรูปร่างของขดลวดไฟฟ้า โดยห้ามให้ห่วงของไม้เล่นกับขดลวดสัมผัสกัน 3 หากด้ามไม้โดนขดลวดก็จะมีเสียงดังเกิดขึ้นนะครับ กติกาการเล่น 1 ในการเล่นแต่ละครั้งผู้เล่นจะต้องมีหัวใจ 3 ดวงนะครับ หากผู้เล่นคนใดคนหนึ่งไม้เล่นกับขดลวดไฟฟ้าสัมผัสกันแล้วเกิดเสียงดัง หัวใจก็จะลดลง และถ้าหัวใจของผู้เล่นคนใดคนหนึ่งหมดก่อน ก็จะเป็นผู้แพ้ 2 เพื่อเพิ่มความสนุก อาจจะมีการจับเวลาในการเล่นหากผู้เล่นคนใด เล่นโดยที่ขดลวดไม่สัมผัสกัน และใช้เวลาน้อยที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตวิธีการเล่นและก็กติกาการเล่นนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนวิธีการเล่นนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ก็ทำการเปิดสวิตช์นะครับ ขั้นตอนที่ 2 จับไม้เล่นนะครับ เคลื่อนที่ไปตามขดลวด ในการเคลื่อนที่ ของขดลวดนะครับ ไม้เล่น จะไม่สัมผัสกับขดลวดนะครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ในการเคลื่อนที่ของ ไม้เล่นนะครับ โดย มีการสัมผัส กับขดลวด ถือว่าการเล่นในครั้งนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ฉะนั้นแล้วการเล่น เครื่องเล่นนี้โดยห้ามให้ขดลวด สัมผัสกับไม้เล่นนะครับ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ